สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะนำเราเฝ้าเดี่ยว และพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไปด้วยกันนะครับ กับผมวิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน วันนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 38 จนถึงข้อที่ 48 ครับ
มัทธิว บทที่ 5 ข้อ 38 ถึง 48
ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ตาแทนตาและฟันแทนฟัน ส่วนเราบอกพวกท่านว่า อย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าใครตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วย ถ้าใครต้องการจะฟ้องศาลเพื่อจะปรับเอาเสื้อของท่านไป ก็จงสละเสื้อคลุมให้เขาด้วย ถ้าใครจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1 กิโลเมตร ก็ให้เลยไปกับเขาถึง2 กิโลเมตร ถ้าเขาจะขอสิ่งใดจากท่าน ก็จงให้ อย่าเมินหน้าจากผู้ที่ต้องการขอยืมจากท่าน ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า จงรักเพื่อนบ้านของท่าน และเกลียดชังศัตรูของท่าน แต่เราบอกพวกท่านว่า จงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน เพื่อว่าพวกท่านจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่าง แก่คนดีและคนชั่วเสมอกัน และให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม เพราะว่าถ้าพวกท่านรักคนที่รักท่าน พวกท่านจะได้บำเหน็จอะไร พวกคนเก็บภาษีก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ถ้าพวกท่านทักทายแต่พี่น้องของตนเท่านั้น ท่านได้ทำอะไรพิเศษยิ่งกว่าคนอื่นๆ พวกต่างชาติก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม เหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม
มีครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่ เพื่อนของผมนะครับกำลังจะประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อนของผมเนี่ยออกไปประกาศข่าวประเสริฐบ่อยๆ และผมเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่เพื่อนพามารู้จักกับพระเจ้านะครับ แล้วก็เพื่อน กำลังจะเดินไปหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เพื่อนคนนั้นเป็นคนที่ผมไม่ค่อยชอบ เพราะเขาชอบแกล้งคนอื่น เขามักจะพูด ทางเสียหายคนอื่นได้ยินเสมอเลย ผมไม่ค่อยชอบคนนั้นเลยนะครับ แต่เพื่อนของผมเนี่ยก็เชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว แล้วก็ประกาศกับผม และก็อยากจะประกาศกับเพื่อนอีกคนนั้นด้วย ก็เลยพาผมไปนะครับ ผมเนี่ย ในใจเนี่ยขัดเพราะคนนี้เป็นคนที่ผมไม่ชอบเลย นะครับพอเวลาพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เขาจะทำขยิบที่มุมปากแล้วก็ ไม่ค่อยชอบผมเห็นท่าทีแล้วรู้สึกโกรธในใจนะครับ แล้วก็หวังว่า ชายคนนี้เขาคง ไม่รู้จักพระเจ้าหรอกเพื่อนคนนี้เขาคงไม่อยากจะรู้จักกับพระองค์หรอกนะครับ แต่น่าแปลกใจนะครับ เวลาผ่านไป หลายปี กลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อนผมคนนี้นะครับ ได้รู้จักกับพระเจ้า และหลายครั้งทีเดียวที่เพื่อนผมคนนี้ ได้มีความร้อนรนในการรับใช้พระองค์ ทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าในวันนั้นผมคิดผิดนะ ผมควรจะรักเขา แม้ว่าเขาจะไม่รักผมก็ตาม พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ อ่านและได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ได้บอกถึงท่าทีที่พระเยซูคริสต์สอน ที่ไม่เหมือนโลกสอน โดยปกติแล้วเราก็จะ ได้ยินว่าให้รักคนที่เรารักและคนที่รักเรานะครับ ให้รักเพื่อนบ้านที่เขาโอเคกับเรานะครับแต่พระเยซูคริสต์สอนเราในสิ่งที่แปลกออกไปและคำสอนนี้ทำให้หลายคนนะครับ หนักใจด้วยนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าจงรักเพื่อนบ้านของท่าน และเกลียดชังศัตรูในข้อที่ 43 แต่ในข้อที่ 44 พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าเราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ โดยปกติแล้วเป็นการง่ายที่จะรักคนที่เรารัก รักคนที่รักเรา แต่พระคัมภีร์กำลังจะบอกให้เรารักคนที่ไม่รักเรา และไม่น่ารักด้วย สิ่งนี้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับคนยิวในสมัยนั้น ปกติเราจะได้ยินว่าตาแทนตาฟันแทนฟัน เขาดีมาเราก็ดีไป เขาร้ายมาเราก็ ร้ายกลับไป และเมื่อเราได้ยินอย่างนั้นเมื่อเราคิดอย่างนั้นนะครับจะมีหลายคนที่เดียวที่เราไม่ค่อยชอบและเราก็ ผละเขาออกไปจากหนทางความคิดของเรานะครับ แต่พระเยซูคริสต์กลับบอกในสิ่งที่ตรงกันข้าม ใครก็ตามที่เราคิดว่าเขาเป็นศัตรู พระองค์บอกว่าให้เราแสดงความรักต่อเขา ไม่เพียงบอกให้เรารักเขาเท่านั้นในข้อที่ 44 ยังบอกต่อไปว่าจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงท่านโอ้โห คนที่ทำดีกับเราเราทำดีกับเขาเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ทำร้ายเราแต่พระเยซูคริสต์ยังบอกว่าให้เราไป อธิษฐานเผื่อเขา ขอพระเจ้าช่วยเหลือเขาขอพระเจ้าอวยพรเขา เป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับค่านิยมของสังคมจริงๆและผมบอกความจริงนะครับเรื่องนี้ไม่ง่ายเลย พระเยซูคริสต์ยังบอกต่อไปนะครับว่า เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราจะรักคนที่รักเรา เป็นเรื่องธรรมดาที่จะทำดีคนที่ดีอยู่แล้ว แต่จะมีสักคนนะครับ ที่จะทำดี กับคนที่ไม่ดีด้วย จะมีสักกี่คนครับที่สามารถรักคนที่ไม่น่ารักด้วย แท้จริงแล้วพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างนั้นให้แก่เรา พระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์ แก่เราทั้งหลาย คือในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา โรมบทที่5ข้อที่8ได้ย้ำถึงความจริงนี้ แม้ มนุษย์เกลียดชังพระองค์ แม้มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่ด้วยความรักของพระองค์ที่มีต่อ มนุษย์ พระองค์ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ และไม่เพียงเท่านั้น ให้พระบุตรองค์นั้นได้ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน คือพระเยซูคริสต์ ที่ยอมตายเพื่อเราทั้งหลาย นั่นควรจะเป็นเหตุที่ทำให้เราตระหนักนะครับว่า เราควรจะรัก แม้แต่ศัตรูของเรา และควรจะรัก แม้แต่คนที่ไม่น่ารัก เราลองสำรวจดูไหมครับ ในที่ทำงานของเรา มีใครไหม ที่เราไม่ค่อยพอใจ อาจจะมีบางคนที่เราไม่ค่อยชอบ อาจจะมีบางคนที่เราบอกว่า อยู่ห่างๆเขาไว้ก็ดี อาจจะมีเจ้านายบางคนที่จู้จี้ขี้บ่นและไม่เข้าใจในลูกน้องเลย อาจจะมีลูกน้องบางคนที่ไม่เชื่อฟัง บอกอะไรไปก็ไม่ทำตามและทำให้เราเหนื่อยใจอยู่บ่อยๆบางครั้งเราอาจจะบอกว่าอยากจะตัดหางปล่อยวัดทันที แต่พระเยซูคริสต์แนะนำว่าให้เรารักพวกเขา แสดงความรักของพระองค์ต่อพวกเขา อาจจะนานแล้วที่เราคิดถึงใครบางคน ที่เรายังให้อภัยเขาไม่ได้ อาจจะเป็นคนหนึ่งซึ่งเคยทำร้ายเรา ทำร้ายครอบครัวของเรา ทำร้ายคนที่เรารัก อาจจะเป็นบางคนที่มีทัศนคติแตกต่างจากเรา และเรายังไม่ยกโทษให้เขา วันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะขอกับพระเจ้า ขอการยกโทษขอการอภัยมาถึงพวกเขา และขอพระเมตตาของพระเจ้านำการคืนดีกลับมา เราอาจจะมีใครบางคนที่เราพบเจอในคริสตจักร แล้วเราไม่สบายใจ อาจจะมีพี่น้องบางคนที่ไม่เข้าใจเราหรือเราอาจจะไม่เข้าใจเขา อาจจะมีผู้รับใช้บางคนนะครับ ที่ผลักดัน แล้วก็บางครั้งมีคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงและทำให้เราเหนื่อย บางครั้งทำให้เราไม่อยากจะไปโบสถ์ หลายครั้งมีผู้รับใช้บางคนผู้ปกครองมัคคนายกทำให้เรารู้สึกเสียใจ อยากจะเปลี่ยนโบสถ์ที่จะไป พี่น้องที่รักครับ อย่าให้เป็นอย่างนั้น ถ้ามีใครบางคนในคริสตจักรที่ทำให้เรา เหนื่อยล้าอ่อนกำลังนะครับอาจจะเป็นบางคนที่อยู่ในทีมนมัสการเหมือนกันอาจจะเป็นบางคนที่ เขาอยู่ไม่ไกลจากเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเรานะครับ ที่เราทั้งหลายจะสามารถรักคนเหล่านั้น ที่ไม่น่ารัก และบางคนเป็นศัตรูบางครั้งเป็นคนที่ไม่ชอบเราได้ทำร้ายเรา ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังให้เราสามารถรักพวกเขาได้ ไม่ใช่จากเราเองแต่เป็นมาจากพระเจ้า อธิษฐานกับพระองค์ด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เรารักคนที่น่ารักก็ยังจะรักยาก แต่การที่เราจะต้องรักคนที่ไม่น่ารัก และรักศัตรูด้วย รักคนที่ข่มเหงเรา อธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงเรา เป็นเรื่องยากจริงๆขอพระเมตตาของพระเจ้าโปรดช่วยเหลือเราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายสามารถ รักคนเหล่านั้นที่ไม่น่ารักได้ด้วย ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราให้เรามีชีวิตที่เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ Living Life ก็เป็นพันธกิจที่เป็นพรกับเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องทาง Facebook และก็ YouTube ให้กับเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ถ้าท่านมีอะไรอยากจะเสริมสามารถมาคอมเมนต์ด้วยกันได้นะครับ พระเจ้าอวยพรครับ